บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
อืม
รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC
<coughs>
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะครับผมกลับบ้าน กุสุมานนะครับสกลนครนะครับผม
นึกว่าบ้านผังแดง
พังแดงก็กลับ หัวใจอยู่นู่นแหละตอนนี้ก็จอดตรงเตางอยนะ FC พักรถก่อนนิดสักพักหนึ่งนะครับผม FC นะครับผม ก็ รู้สึกเหงาๆเหมือนกันนะครับผมกลับมาคราวนี้นะครับ FC ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับผม ด้วยความคิดถึงเนาะ
อืม
บางครั้งผมก็รู้สึกผิดนะ ที่ให้เขาหวัง แต่ไม่รู้เขาคิดถึงเราหรือเปล่าไม่รู้เลย <coughs> โทษทีครับโทษที I love you
อืม
บอกไปพี่น้องเอ้ยจะเขาคิดฮอดเฮาบ่คิดฮอดเฮาก็ว่าไปเรื่อยแล้ว แต่ก็สร้างเนาะครับผมมันก็เป็นความรักนะครับความสนุกสนานนะพี่เนาะ
อืม
เขาก็ไม่คิดอะไรกับผมมากมายแล้วดูแต่ทางแล้วล่ะนะครับผม
มีแต่ผมนี่แหละคิด
มีผมคิดคนเดียวอ่ะก็ดีละถ้าเราคิดเองเราก็ดีนะ เราก็รู้สึกดีไง แต่ถ้าเขาคิดถึงเราด้วยเราจะรู้สึกผิดไง นะครับ FC ก็ เป็นพี่เป็นน้องกันยังดีครับถ้าไม่ถึงขั้นแบบเป็นแฟนก็เป็นพี่เป็นน้องก็ยังดีนะครับ FC นี่ก็จอดนะครับจอดทำธุรกิจส่วนตัวครับผมนี่ครับพักรถเครื่องร้อน FC ต้องจอดพักสักครู่ก่อนนะครับค่อยเดินทางกลับนะครับผม
นี่ ผมจอดนับดูว่าเงินมีถึง200หรือเปล่า
โอ้ตายแล้ว
พอดีว่าน้ำมันเรามัน
โอ้
หมด
โอ้นี่จอดพักรถ
ก็เลยจอดเปิดดูกระเป๋าแล้วมีเงินหรือเปล่าวะว่าจะเติมสัก200มัน
เออ เอา เอาเถอะเอาหน่อยนึงเถอะเติม
เออ
มัน
ก่อนที่จะเข้าปั๊มนะดูก่อน
คันนี้ประหยัดมากครับ FC ขี่ไป 4-5 วันนะเติม600คือขี่5 วัน 6 วันแล้ว FC
อืม
กลับไปกลับมา กกตูมผังแดงกกตูมผังแดงกกตูมผังแดง กกตูมเตางอยนะครับผม FC
กี่รอบ
3 รอบนะครับผม
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ มาทีแรกเอามาทีแรกก็เติม600เลยใช่ไหมมาทีแรกใช่ไหมมาถึงกกตูมใช่ไหมแล้วมันพังแดงนะมาเลยนะมาเลยเว้ยกกตูมเนาะ
อืม อืม อืม
ยิงยาพังแดงเลยนะครับผม แล้วก็กลับวิ่งกลับไปกลับมากกตูมพังแดงก็3 รอบ4 รอบนะครับผม FC
อืม
อันนี้ก็ถึงขั้นขากลับแล้วนะครับใน FC น้ำมันก็ยัง ก็ถือว่ายังวิ่งได้อยู่นะครับผมสักระยะหนึ่งนะครับ FC วิ่งระยะหนึ่งนะครับผม ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดมากนะครับผมรถนี้ในก็เริ่มล้วงกระเป๋ามี200นะครับผม
เอาไว้เติมน้ำมัน200 บาทเหลือเงินติดตัวกลับบ้านอยู่ประมาณ100นิดๆแหละ
ครับผม ตะกี้เลิกมากับวัน
40
40ผมไม่ยืมหรอกคนต้องบอกมาเถอะ
ก็40คือโกหกทำไม ดูมาเลย กินน้ำ
ทำไมคุณบอกน้อยอ่ะกลัวผมยืมเหรอ
เออผมรู้อยู่
400ก็พูดมาเถอะ
เออผมไม่ยืมหรอก คุณได้คุณรู้ไงผม ผมรู้เงินเหลือเท่าไหร่เนี่ยผม
เปิดเถอะอย่าปิดเลย
นะ เหลือประมาณ500แหละผม
เหลือเยอะ
เออ500
นี่แล้วแหละ
เออก็เก็บไว้นะครับผม เราลุ้นว่าเดือนนี้จะมีตังจาก YouTube มาได้ป่ะมันดูผ่านกดตัวอย่างแล้วผ่านเหรียญก็ผ่านแล้วนะ FC เดือนนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า บัญชีธนาคารก็กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ FC มี FC บางท่านถามว่า บ่าวไทโส้ยังไม่ได้ตังจาก YouTube หรอยังครับยังครับยัง
อีกทีก็ยัง
เอกกี้ก็ยังนะครับผมแต่
ยาวๆเลยอีกที
ก็ผ่านกฎได้ละผ่านกฎผ่านเหรียญหมดทุกคนแล้วล่ะนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะทันกฎเกณฑ์ของ YouTube เขาหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับ FC ก็รอต่อไปนะครับผมทำงานต่อไปนะครับผมทำคลิปต่อไปนะ FC บวกกับการทำความดีนะครับ ก็มีความสุขไปเรื่อยไปด้วยไปด้วยไปด้วยไม่ไปเรื่อยไปด้วยนะครับผม ได้ทั้งคลิปได้ทั้งความดีได้ทั้งบุญนะ FC รู้สึกดีใจนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับรอสวัสดีครับ